สวัสดีครับพี่น้อง
น้ำไม่ออก
ว่างั้นน้องฮักแพงเฮ็ดหยังบ่ล่ะข้อย
ปานปานมืออยู่อั่นอยู่ไสคือชลบุรีคือหยังอยู่แต่คือไอ้ที่ว่าอั่นร้านเหล้าร้านเบียร์อยู่ข้างๆอะนะ
อีชลบุรี
เออชลบุรีมื้อนั้น
ตาแพง
ค่ะ
ว้า
ตื่นเบิร์ด
นี่แหละเขาแอบถ่ายเขาว่าแอบถ่ายของ
เฮ็ดหยัง
ตื่นเบิ
แท้
สวัสดีค่ะ
ดเลย
สวัสดีค่ะ
หาเอาของในเซเว่นหนูขี้คร้านย่างไป
แอบถ่ายแอบถ่าย
เซเว่นอยู่เนี่ย
แหม่
โอ้โห
มันฮ้อนไหมค่ะขี้คร้านไป
นี่ปตทนี่แม่
เออ
เกี่ยว
กินข้าวแล้วไป
บอค่ะ ยังไม่ได้กินตั้งแต่มื้อเช้า
มัน
เพราะว่าหนู
แล้วได้กิน
ไม่มีเกี่ยวเนี่ยน่ะ
ตื่นเที่ยง
อืม
ทางสั่งเซเว่นมา
เกี่ยวเขียวเหนียวซับ
อย่ามาหลอยถ่ายแบบนี้เด้อ
เป็นหยัง
แบนนะคะช่องลุงปิยะ
คือวางสั่น
คุณลุงค่ะเบิ่งไว้เด้อ
ผัดว่าอีกล่ะบ่ไปซื้อของหน้างาน
ฮ้อนไหมค่ะ
ฮ้อนนี่แหละเลย
มื้อนี้อั่นไกลจากบ้านหนูเจ็ดสิบแปดโล
เอ้า
ไกล
ขนาดร้อยเอ็ดคือกันน่ะ
เออบ้านผมอยู่ร้อยเอ็ดนี้
แม่นค่ะหนูก็อยู่เซแหม
อ๋อ
ร้อยเอ็ดอยู่ก็จริงนะแต่ว่าอู้ติดฟังยโส บ่แม่นบ่แม่นร้อยเอ็ดที่นี่แต่ว่าร้อยเอ็ดอู้ติดฟังยโส
ร้อยเอ็ดคนละฝั่งตัวซั้น
ฮะแม่นพุ่นแหล้วเลาะๆบันเดิดพุ่นค่ายทหารบันเดิดพุ่น
อืม
บันเดิดบันไม้ชุมพรบ้านเขาเพิ่น
ไม่ออกไปเจอมาก
ว่าง่ายว่าบ้านอยู่นี่ข้ามแยงไปก็แม่นฟังยโสโลดบัด เออ
หิวค่ะ สวัสดีค่ะ
หิวข้าวหิวข้าว
พี่คะหนูอยู่ข้างเวที
หน้าเวทีหมอลำเลย
ข้างเวทีทั้งพี่นั่นหน้าเวที
โอเคค่ะ หิวข้าวค่ะรีบมา
หิวข้าวกันรีบมาเลยนะ
หิวข้าวหิวข้าวหลายหิวข้าวหลาย
หน่อย
กินหลายหลายมันได้ผู้ใหญ่
บ่
อือแต่ซ้ำนี่แหละค่ะบ่อยากเป็นแล้วมิสแกน
แม่นบ่
มีแกนข้าวโพด
มิสแกนมิส
มีแกนข้าวโพดเอาตะกี้คือยางอยู่
ย่างอยู่
ฉันรายงานตัวอยู่ตะกี้เออ
บ่เป็นแล้วขี้คร้านย่าง
เออ
บ่อยากเป็นแล้วซั้น
ยังไม่เกียน
อ่ะพ่อเอาไปซื้อน้ำกิน
อ้าว
อ้าว ขอบคุณครับ
เออ
FC เพิ่นเอามาให้หนูเมื่อกี้
โอเค ขอบคุณครับ
ตากับยาย มาแต่ไสก่อนพ่อ
ฮะ
มาแต่
อิหยัง
มาแต่ขอนแก่น
ขอนแก่น
คือดีแท้
เรียบร้อย
มาเที่ยวมาเที่ยวงานหอโหวตเลยเอ็ดแล้วทีนี้ก็เออเบิ่งเบิ่งตารางพอดีเอ้าสาวน้อยลำเพลินโชว์ลูกสาวอยู่นี่ตัวนี้มานะก็เลยมาเลยมาหา
เลี้ยงน้ำไปเด้อ พู้น บ่ทันได้ฮอดยามลำ
มาหาหนูกระฟ้อนทั้งหลัง หนูมากแหม
ซื้อไว้เหรอ เอ้าไปยางในเซเว่นไหมรู้สิไหมยางในเซเว่นไหม
เออ
เป็นเบิดทุกคน
โอ้ ย
เป็นเบิด
ยางในโรบินสันกับฟอนเนี่ยเนี่ย
ผู้ใดก็เป็นเป็นเบิด
โอ้ย
โอ้ยเสียงผู้ใดเนาะจ้า คือเสียงดังก็มูแท้
ผู้หมวกแดงๆดอก
ฮัลโหลค่ะอหย่างก็จ้าประมาณสองร้อยกว่าบาท
ครับเวทีก็เสร็จแล้วครับพี่น้องเหลือเดินสายหน้าเวทีไม่แม่นเดินแล้วบ่เดินสายหน้าเวทีอะ
เสร็จหมดทุกระบบ
เบ้า
แสงสีเสียงเสร็จหมดแล้ว งานแล้วไว้กันย่างไปย่างมาสิแม่
แล้วพ่อเอาเคที่ดอนนะคะสองอัน
มีหยังเฮ็ดเบิดแนวเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวเห็นแล้ว
มีแต่เสาเนาะขอหล่ออยู่เนี่ย
สเปรย์เอาสองอัน
สวัสดีครับพี่น้อง
จะเป็นสีเหลืองๆไหมคะใช่ครับ
แวนบอตุยลำพองเลยครับพี่น้องบอตุยลำพอง Official ครับ
ว่าตุยลำพอง Official
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ลูกสาว
ดีนะมามาแอบถ่ายเหมือนช่องลุงปิยะ
ทำไม อ้าว
แอบถ่ายมากเดี๋ยวโดน
แอบถ่ายแอบถ่าย
สวัสดีลุงปิยะอ้าว
แบนพ่อ
อ้าวบางทีคือมาหาแอบทงแอบทายคือบอกขอทายดีๆเลยไม่ต้องแอบทายหรอก
จอบร้อย
คอมเพลน
มอดโดนแล้วบ่ลูก
ออดโดนแล้ว
อืมผู้ใดล่ะ
จะเป็นสิ่ง
สิ่ง
มาจากโลกนี่
ผมบ่มีภาษาแข็ง
สวัสดีครับพ่อเติงครับ
เจ็ดสิบแปดค่ะเจ็ดสิบแปด
อันนี้ซีสะเกต
สวัสดีครับพ่อเติงครับ
เออสวัสดีครับพ่อตุ้ยครับ
จากโลกนี่
เจ็ดสิบแปดโลค่ะ
เจ็ดสิบแปดกิโล
พรุ่งนี้ก็ร้อยเก้าสิบเบาๆแล้วเราก็หยุดอีกที่
อู้ ร้อยเก้าสิบ
วันที่สี่หยุดไหมเนี่ย
เออเก้าสิบเจ็ด
หยุดอีกกันวะ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกอีก
ทั้งสองหยุดสามอ้า
หวานเจี๊ยบ
ฟังแค่ปากทองแล้วกันเด้อ
ฝากอีกแล้วปะ
พอดีพอดีสิไปเห็นเดินสายไฟอีกเออเดินเดินสายไฟเหลือเหลือปลักแต่ว่าในเดิน
ยังว่ากัน ไอ้ลูกว่างนี่ลูกนี่เล็ก
เมื่อนั้นเดินปลักกันนั่นสองปลักเอ้ย
นี่เลย
โอ้ทางซ้ายพอก็เริ่มแล้วโอ้ลืมสังเกต
เป็นตะยานบอ
เอาเอายึดจังไงล่ะหาหนูตัว
บอบอบอเป็นตายานหรอก
บักอุ๊ยดูสิว่าบักกอก
บักหยัง มา
อันนี้ได้นะคะนี่นี่นี่อันนี้ได้
นี่คือประกอบนี่ครับหัวนี่
พ่อร้องแบบหาเรื่องหนูเบิง
เด็กว่า
แมนค่ะ
คนเหล็กได้นั่นพอตุ้ย
หัวหลุดเลย
บ่ได้ถอดบ่
เออ คนเหล็กได้นั่น
พี่แค่สวัสดีค่ะ
บ่ได้ถอดติ
นี่ครับ
เล็กนี่ใส่เลยติ
แมนค่ะ ขี้ข้านไปออก
เอาที่จริงมันต้องออกอยู่เหรอ
ที่จริงต้องเอาออกตั้งแต่ปีที่แล้ว
อากาศหนาวมันมันปวดป่ะ
ปวดปวดจนจน
อากาศหนาวปวดไหม
ถ้าหนาวหนาวเย็นๆนะครับแบบปวด
ไห้
เล็กมันเย็น
มืออยู่อันมือ
เอาดิ
มืออยู่สวนพุทธมณฑลได้เอาถุงน้ำอุ่นให้เพิ่น
เพิ่นมาส่งแล้ว
อืม ต้องให้น้ำอุ่นประคบ
หิวข้าวหลายซั้น
หนูเอง
เพิ่นสิบ่ชินเด้ลูกเพิ่นบ่เคยพ้อได้ลูกค้าแบบนี้
อีพ่อ
เพิ่นบ่เคยพ้อได้ลูกลูกค้าก๊กๆเก๊กๆจังซี้
ส่งไม้ครับพี่น้องมื้อนั้นซื้อส่งไม้บริษัทเลยครับนี่
ก็ลูก
คือรู้บ่นะ
อันนี้กับพ่อซัก
โอ้ย
โอ้ตาย เขาไหวพนักงานเซเว่นน้ำดีโลกก็ดีแหละ
มื้อน่ะเพิ่นเอาเงินทอนให้หนูหนูก็ไปไหว้เพิ่น
ก็ดีตัว
มันติดนิสัยไหมอ่ะพอ
คราวหน้าคราวหลังไม่ต้องแอบถ่ายนะครับถ่ายได้เลย
ครับ ไม่แอบไม่ได้แอบครับอย่างมาน้องไม่รู้เรื่อง
ย่างมากกันนี่แหละแต่ผู้นี้บ่เห็นเอง
จะ ก็จะหนู
จะไปแล้วเว้ย
อันนี้ให้สองหัว
สอง
คุยกับสอง
เออเอ้ยบ่บ่พ่อแน่บ่พ่อบ่
ผู้จักว่าสหอ
บ่ได้ซอฮอ
จักสองหอนี่ไหม
อันหนูจ้างเพื่อนอัน มากินแล้วก็มานอนมาเฝ้าหนูแม่จ้ะ
มาเฝ้า มาเฝ้าโดยตรง แม่มัน
จ้างเพื่อนมา
สองหอแหม่มสองหอแหม่ม
บันโทษ ว้าวหาเดียกดากเอ้ย
สองหอแหม่ม
อุ้ยบอกบ่มวนอ่าเด็กดังมาขอ
ฮักแพงฮักแพงจำได้ไหมที่เนี่ย
มาลายแสนแตก
ชื่อได้ดิครั้งแรก
พี่จอนบอกหนูเมื่อกี้หนูก็เลยจำได้
มึงบ่สิเคยจำอย่างบ่เนี่ย
อิหลีบอกค่ะตรงนี้บอก
แม่นแล้วก็พี่โอโล่
เต้นจำได้ว่าตอนนั้นเต้นหนูอยู่นี่
ใช่แล้วพี่โลโก้ก็ขึ้นมาครั้งแรก
จำได้
เออเนี่ยจำได้แสนแตกครั้งแรกที่นี่แหละแล้วหัวที่ที่แตกมัน <laughs> ตั้มหันตั้มนี่แล้วมันเนี่ย
ตอนนั้นเวทีประธานมาทางเย็นบ่
ไม่แบบนี้แหละ
วันนี้กว้างมากเลยนะคะ
เหมือนเดิม
รับสมัครผู้ชมด้านหน้าเวที บัตรแจ้บัตร
อ๋อดีเดียวมา
ส่วนมากอะเมื่อรอบที่แล้วก็ร้อยร้อยเศร้าร้อยสี่แหละแต่ถ้าจำบ่ผิดบัตรแข็งมันอาจจะมีบัตรแข็งแล้วประมาณสองสามพันนะทุกครั้งนะ
หมายถึงว่าคนซื้อแล้วสอง
ปี
อันนี้ผมก็ว่ามีบัตร
สามพัน
แมนก็มีบัตรแข็งแล้ว
แข็งแล้วครับ
อันนี้น่าจะเป็นงานชมรม
อุ้ยแสดงว่ามือแรงคนต้องหลาย
แต่มีบัตรแต่มีบัตรแข็งคนเยอะนะ
น่าจะเป็นงานชมรมกำนันกำอย่างนี่แหละส่วนมากนะ
บอกว่าตรงข้ามปั๊มปตทพุ่น
บอบ่ต้องว่า
งานปั๊มปตทพุ่นล่ะจอดอยู่พุ่นเซยพุ่นเหลียว
กุลาเนาะ กุลาเดอเนาะ
แม่น
เมื่อคืนนี่
พิมพ์มากุลาเดอมาเลยพี่น้อง กุลารับรองติดแน่นอนมาแน่นอนครับ อันนี้ไปเป็นบ่เนี่ย ไปที่ประการบ่เนี่ย
ไป
ไปวนอยู่สองรอบ
ทุกคนต้องไปที่ประการ
น่ะมองเดียวกันเลย
ไปเบิด
พ่อตุ้ย
ไปเบิดทุกคน
พอเบิร์
เออ
พ่อตุ้ยว่าอยู่หน้าปตทผมก็ไปหน้าปตทนั่นเนาะ
อย่างอีก
มันสั้นลงสั้นลงแล้วนะคะพ่อแค่ขาแค่ขาโรงแรมนะคะ
ปตทนั่นก็มีนะร้านบักไงคือบ่มีเวทีบ่ผมว่า
ผมก็จอดอยู่หันแล้ว
ตามคำขอค่ะนี้เอมี่
บ้านนี้ไปถามแม่ค้าแม่ค้าว่าอู้อยู่นอกไปนี่ไปเมืองกันประมาณ 3 โลได้อล่ะพะเด้อเอา
แต่ว่ากับสีฟอนบ่ค่อยสวยปานใดเพราะว่า
อยู่ปตทนอก
สวยที่เก่าแหละ
ปตทพี่คักๆว่าซั่น
ฟ้อนตั้งแต่มาฮอดพู้นล่ะ
เนาะ
เมื่อคืนผมก็ไปจอดอยู่หันละ
นี่แหละมาลายแสนครั้งแรก
ว้าว
อืม
ที่นี่แหละ แล้วก็หลาย
อีไปใส่เบิดตัวหันเขาว่าเขาฮอดแล้ว
ๆ อย่าง เหตุการณ์ มันก็ทีนี้มาเรื่อยๆเพราะว่าปีหนึ่งมาเรื่อยๆมันก็ไล่ด่ากันมาเรื่อยๆปีหนึ่ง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 
โอ้หนูช้ามาก
ซ่าหยัง
เน็ต
ไฟไฟกับมีอยู่
ไม่ได้เลย
เอาไม่เลย
ไปเอาไฟไฟนั่น
เบิ้งหนูสั่งอันนี้มากิน
อ๋อหนูไปบ้านปืนแล้ว
นั่งนั่งอยู่ดิลูก เอานั่งกันนั่งเนี่ยเอา
ผีคือพนังเถิงพี่
เอารวดนั่งนี่แหละ
เอาหันละนั่นละมื้อนี้วันหยุดดอกมื้อนี้
ป้ากางเกงแนวนี้นะถ้าเบิ่งได้หมักหญ้าเต็มเลยนะเต็มขาเลยเด้อ
เต็มค้าหนูเลย อันนี้ให้สอหอกับพอเติง
อืมวางนี่เลยติลูก
อันนี้ของหนู
เอาจังสี่เลยติ
เอาไปสิ
เอาคือบ่มาปูสารนั่งกินนี่โลดให้มันแล้วลูกเขาปานนั่นกะ
อันนี้ศาสตร์ก็ดีอยู่ได้พอ
โอ้ยอย่าว่าต่อไปไปหานั่งกินดีๆไปโอ้โอ้ยไปยกยกยก
โอ้ยอยู่เต้นมันก็ฮ้อนแหมพอนบ่มี
ปิดไว้ก่อนหนู
เออพ่อสิพาไปกินบอกอยู่ห้องใหม่พูไปถือยางไป
ห่ม
มันโฮมแล้วมันโฮมแล้วอั่นเต็นท์เฮาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
พอถือยางไปกินก่อน
เดี๋ยวสิพ่อจะไปซื้อน้ำน้ำประกบใกล้ๆ
น้ำมีหลายอยู่
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องขอ
โอ้จำได้พ่อผมกับแม่ก้อยจำได้แล้ว
เขาก็จำได้อยู่พ่อตุ้ยเขาก็จำได้เด้นะ.
ครับสวัสดีครับ